สวัสดีครับ ผมอินบงลางสะอื้นม่วนซื่นโฮเซลครับ วันนี้ครับสิพาพี่น้องมาสแต็กแดกปอด <laughs> ตอนนี้ผมอยู่กับ ป๋ามนตรีครับผม
มันตี
แล้วก็เจ๊จินตลาคุณก้อย
ดนตรี
<laughs> ครับผม มื้อนี้ครับผมสแต็กแดก ปอดครับ สแต็กแดกรอบดึกโอ้บ่ดึกบ่เดครับผม รอบหัวค่ำครับ <coughs> ข้อแห้งนิดนึง <laughs> ครับมื้อนี้มีเมนูหยังครับป๋ามนตรีครับ
ก้อยหอยขม
อันนี้หอย
หอยเชอรี่ตัวนั้น
หอยเชอรี่เตี๋ย
เชอรี่อ๋อ หอยเชอรี่
ลองซีมึงเป็นตาแซ่บบ่
หอยเชอรี่ครับว่ามีลูกโดดพร้อม
เออ
เดี๋ยวซีมมึงจังหน่อยครับ
ลูกโดดหลังบ้าน
อืม ลูกโดดแน่นอนครับกับหอย มันคือแบบ กรอบๆหอมหวานเค็มมันอยู่ในอันเดียวกัน
สมพักสมพัก
อันนี้ตำปลาหมึกอันนั้นซั่วปลาซั่วปลาดุกอันถ้วยใหญ่
อันนี้สมพัก
ครับ
ซั่วปลา
ครับ อันนี้ตำปลาหมึก
อันนี้ปลาหมึกบ่เนี่ย
ครับ
ปลาหมึกกับปลาอีฮื้อกันบ่
อ่า
คืออะไรครับ
คือกันอยู่ครับ
<laughs> พี่น้องครับโอ้เพิ่นจัดมาให้ครับ อยู่นี่อยู่แถว เขามาบคายเนาะ
เอาข้าวครับ
มาบคาระยอง มาระยองก็กินอาหารทะเล
อาหารทะเลก็สมพักเสียนเด้
ยำไป ส่วนเขาเสียง เดี๋ยวลองซิมมึง ปลาหมึกนี่มันมีตัวผู้กับตัวแม่นบ่ ตรงไหน
จานนี้ตัวผู้
เจ้านี่ตัวผู้เพราะว่ามันมีหนวด
แม่นครับ มันมีหนวด
มีหนวดอันนี้อ๋อจานนี้ ครับผมปลาหมึกตัวผู้ครับมีหนวดครับ ถ้าเป็นตัวเมียนี่เป็นมีไข่บ่ครับโอ้บ่โอ้นี่บ่เป็นไข่ เขาเอิ้นหยังนี่ครับปลาหมึกยำปลาหมึกบ่
บ่คือตำส้มปลาหมึกครับ
อ๋อนี่ว่าส้มตำบ่เนี่ย
ครับ
คือบ่มีบักหุ่ง
เอาบะฮุ่งตำปลาหมึกบ่ได้ตำบะฮุ่งนะครับ
โอ้ แม่นครับบ่อีกก็ถืออีกครับ บ่เถียงครับซิมดีกว่า
มาตรฐาน
มาตรฐาน
เดี๋ยว
สุดยอดครับพี่น้อง ปลาหมึกตัวผู้ครับมีหนวดครับหนวดปลาหมึก ครับผม
แมว
ตำปะ
แมวบ่เคยซื้อข้าวให้กินบ่เคยกินเป็นตาแซ่บ
ฮะ แซ่บอยู่มันบ่แซ่บบ่แซ่บปานนี้ <coughs> ตำปลาหมึกเลยครับพี่น้องตำปลาหมึกเด้อ ถ้าตำบักหุ่งมันสิมีบักหุ่งครับอันนี้ตำปลาหมึกแล้วบ่มีบักหุ่งครับ มาตรฐานครับ มาตรฐาน
สมผัก
อันนี้ก็จี้หนังบอกว่าแบบอันข้าวโพด กินผู้เดียวบ่เนี่ยอุ้ยให้กินน้ำ
ฮะ
คนอดอยาก
บ้ากินมา
กูลองมึงสมผักมึงแซ่บบ่สมผัก
ส้มผักขั้นเองนะครับ
คือยายท่ากับยายแตะขันบ่
ผมพัก
เอามือจกโลดมันต้องเป็นตาแซ่บยืนขึ้นมันยาวมันสิหวดหัวหมู่ยืนขึ้นมันบ่ถึง
ถึงอยู่ ส้มผักเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับหัวหอมครับผม
สมผักบัว
สอบผักหรือสอบถีบสิได้ถีบให้ไหม
สุดยอดครับพี่น้อง
มีแกงหน่อไม้สด
คุยว่าอะไรครับมันข้าหย่ำครับ แซ่บ
อันนั้นแกงเห็ดนั่นน่ะน้อยๆแกงนั่น
อันนี้
แกงหน่อไม้นั่น
อันนี้ซั่วปลาดุกเมืองเลยครับ
สัวปลาดุก
ครับ
ก็เอิ้นสัวปลาดุก
ครับเอิ้นซั่วใส่น้ำผักใบสะท้อน
ไปยังเหรอ
ใบสะท้อนครับ
ใบสะท้อน
ครับเป็นอาหารพื้นบ้านของทั้งจังหวัดเลย
อ๋อนี่อันนี้มาจากเลยป่ะครับ
ว่าเฮ็ดอยู่นี่แหละครับแต่ว่าสูตรมาจากเลยครับ
โอ้เฮ็ดอยู่นี่
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐานครับ เฮ็ดอยู่นี่ครับแต่ว่าสูตรมาจากเมืองเลยครับ
มาตรฐานแจ๋ว
เออ แกงปลาดุกบ่โอ้บ่แม่น
ซั่วครับซั่วเขาเอิ้นซั่วครับ
ซั่ว ซั่วปลาดุกครับพี่น้องเนี่ยครับ อืม โอ้บ่แม่นปลาดุกอันนี้ข่า ใส่แต่นี่ว่าเป็นตอนปลาดุกยำข่าครับพี่น้อง นี่ปลาดุกนี่ครับตอนปลาดุกครับ อันนี้ <coughs> บ่พลาดครับวันนี้ ตอนปลาดุกครับบ่พลาด
บังบ่บัง
ซั่วปลาดุกครับ เฮ็ดอยู่ระยองครับแต่ว่าสูตรมาจากเมืองเลยครับ มาตรฐานครับ
อยู่หมักค่ะ
มาตรฐาน
ยังไงอยู่เลย
โอ้
ท่านเราออกอยู่เลย
ทำไม
ขอใส่เลยครับ
ครับ
ขอซื้อครับลิขสิทธิ์ <coughs> มาตรฐาน
เอา3 ขวดครับพอดี
ไม่มีปัญหาครับ
มาตรฐานมาตรฐาน
ให้สามขวดเครื่อง
เอาแบบมาตรฐานกันรถ
ครับผม ซั่วปลาดุกแล้ว
แกงทำไมใส่เห็ดไอ้หน่อยแกงนั่นลองเบิ่ง
อันนี้สูตรมาจากไหนครับ
สูตรมาจากไสนี่
อันนี้ก็สูตรเมืองเลย
มาจากเมืองเลย
ซื้อหยัง
ได้ไปซื้อเลย
แกงหน่อไม้สด
แกงหน่อไม้ครับ แกงอยู่ระยองครับอยู่มาบคาครับก็มีบักอือ
เอาใส่บักอือน้ำครับ
เอาใส่บักอือ
ครับ
มีเห็ดพร้อม
มีพร้อมครับ
แกงยังนี่ครับ
แกงหน่อไม้ครับใส่เห็ดใส่บักอือพร้อม
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่บักอือ
ครับ
แกงรวมมิตร
ครับแม่น
แต่หลักๆคือแกงหน่อไม้
แม่นครับ
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
เป็นไงแซ่บบ่ครับ
ครับผมมีเห็ด
อะไรนะเนี่ย เอาละวะ
มีเห็ดหูหนูความ
นะ
มีสามเห็ดจ้ะ
มีสามเห็ด
จ้ะ
มีเห็ดยังไงครับ
เห็ดหูหนูเห็ดขอนแล้วก็เห็ดอีหยังบ่อีกอย่างหนึงบ่รู้จักชื่อ
อืม ต้องให้เวลาคิดขึ้นหนึ่ง
เอาซื้อเอา
จ้ะ มารอบหน้าเดี๋ยวหนูบอกจ้ะ
ครับผม
เอากะทิมา
บ่เมื่อครับ
มานั่นเด้
สิอยู่นี่แหละครับบัดนี้พี่น้องบ่เมื่อกรุงเทพอะไรครับสิอยู่นี่แหละ
เออ
เพราะว่าไม่ได้แนวแซ่บๆครับ
แม่งซื้อที่ให้ติอยู่นี่แหม
บ่ยากครับ อืม สุดยอดครับพี่น้อง ครบรสครับ แกงหน่อไม้ มีบักอือมีเห็ดขอนมีเห็ดหูหนู มีเห็ดหลินจือโอ้โหแม่ <coughs> คล้ายๆเห็ดปวก แม่นบ่เห็ดปวกบ่
บ่เฮ็ดขอน
เห็ดขอน
เห็ดขอนเออเห็ดขอน โอ้โห มันมีที่เด็ดคือมีลูกโดดนี่แหละครับ ลูกโดดครับ ปิดเลยครับนี่
ส้มผักนั่นโดด
วันคุณเก็บเอาไปใส่หม้อเหมือนกันเลย
ครับ
หลังบ้านนี้นี่หลังบ้านนี้นี่
ปลูกเองได้บ่พริกนะ
นั่นได้คนเก็บเองกันนะ
เราบ่ได้ใส่ลูกใส่เมียปลูกเลยเราปลูกเองเลยนะ
ปลูกเอง แน่นอนครับลูกโดดครับ สุดยอดเลย นี่แนวกินอะไร พี่น้องสีอีสานนี่ครับ <coughs> แต่ว่าผม คือปกติผมไม่กินหรอกครับแต่ว่าผมเห็นรายการ เดินสายกินนี่คือว่า
ใส่พืชเขากินตินี่
ครับผมเอาใจ ครับ
มีเงินสิแดกว่าซั่นเถาะ
ครับผมมาได้เติมน้ำมันให้ครับมากครับ ครับผมรายการนี้ครั้งแรกเลยครับชื่อรายการเดินสายแดกครับ ครับผมจะเดินสายแดกทั่วประเทศครับพี่น้อง เพราะว่ามันสุดยอดเลยครับ มาระยอง มีที่สู้ปะ
บ่
เอาเสือมา
เสือมึงโลดเฮ็ด
เอามานะแมมอยู่
โอ้โหครับ มีปลาดุกมีปลาหมึกมีเห็ดครับมีหอยครับโอ้โหวันนี้
ส้มผักนี่บักม่วงอีก
ส้มผักเจริญอาหารนะครับพี่น้องวันนี้ โอ้สมผักกันแน่นอนเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลย สมผักนี่โอ้คือทอดเยอะแจะกุยท่า
อย่าแม่กูมาเล่นนะ
เอ้ย กินในเด้อท่าเลยเออแกะเลย
บักกอกกูว่าละต้นสิโลน เล่นแม่
สมผักครับพี่น้อง
มา ถ่ายอยู่นี่
แกงหน่อไม้
สี่เพลง
ซั่วปลาดุก
เอ อ มีที่เด็ดมีที่เด็ดเออ
ยำปลาหมึกตัวผู้ มันยำหอย มันยำบ่ยำหอย
ก้อยหอย
ก้อยหอยครับ สุดยอดครับ
บักม่วงบักม่วงมันนั่นว่ามันบักม่วงเฮาเด้บักม่วงมัน
บะม่วงมันบะม่วงเฮา นี่ โอ้สุด
ตกใจ อันน้อยย่างก็พอได้
อันนี้พากันเปื้อนครับ อันนี้เรานั่งอยู่
แมนยูเอาไหมลูกแมนยูเอาไหมลูกแมนยู
ภัตตาคารนะครับ โรงแรมระดับ5ดาว
อยู่
โรงแรม5ดาว อันไทยเบื้องหลังเนี่ยอันแฟนคลับไทย
เอานี่ไหม
เพิ่นไทยห่อไทยเพิ่น
กินเป็นไหมเนี่ย
<laughs> แลกกัน ไทยวิดีโอเนี่ย นะครับ โอ้ครับแต่ว่าแน่นอนเลยครับ แกงเห็ดแกงหน่อไม้
มันแซ่บกินเบิดได้ครับกินหลาย
ครับผมพยายามครับ
ๆมันบ่แจกง่ายเลยกินให้เบิดอะ
ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ เอาปลาก็มากินมาเนี่ย อย่ามาซ่าผมเด้อ
ครับครับเอาเลยครับ
เออ
กินซอยกัน
กินไปน้ำคุยไปน้ำครับ ปลายังไม่ใกล้เอาไปกินน้ำกัน ครับผม
เพิ่นปิดยัง
โอ้ยกินง่ายเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นไปตัดเดี๋ยวเพิ่นไปตัดต่อ
เฮ็ดพี่น้องเบิ่งเอ้ยสิดูดให้ตัวน้องไปเด้อบัดนี้
ต่อลง
โอ้
เพจเพิ่น
มึงสิดูดให้หำ
มือเราก็ยังอยู่
นะ
เฮ็ดบอกโอ้ยอยากให้เอ้ยดูดให้
โอ้กินได้อยู่ครับกิน
หาปาก
กินได้อยู่
ดูดแล้ว แซ่บบ่
กินได้อยู่กินเผ็ดได้อยู่ครับ เออ
แซ่บบ่
ใหญ่แล้ว
แม่เลยสิ
อย่าเสียปากกับเรากินเอาเนาะ
แต่กูก็ยังเป็นผู้ดูดเนาะ
สุดยอดครับ อาหารเมนูเด็ดครับ
แล้วว่าสู่ไก่หอมไม่ได้หรอก มาถามมาถาม
เดี๋ยว
วันนี้ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ
ได้แล้ว
ที่มาต้อนรับเนาะครับผม เจลุงรัตน์ครับเจลุงรัตน์นี่เจกินครับ ปามนตรีครับผมเจ้าของสถานที่เจ้าของเมนูครับทุกอย่างเนาะครับผม ปาไม่ยังจะคุยครับ พี่น้อง ว่างไปครับครับ
โอ้มากินแซ่บๆน้ำกันนะครับ
ครับผม อัน มาพาระยองเนาะ
ครับ
ครับผม เขาเอิ้นหมู่บ้านยังนี่
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน หมู่บ้านแม่ใหม่บ่เนี่ย
ที่จำบ่ได้แล้ว
โอ้ยให้เวลาคิดอีกหนึ่งขึ้น อันนี้เป็นบ้านพร้อมออฟฟิศพร้อม โรงงานเหรอครับ
ครับ
อันนี้โรงงานผลิตรถเหรอครับ
บ่ละอันนั้น
ฮะ
คือซื้อมาไว้ปลูกซะเลยเนี่ย
ว้าว
มึงเอารถมึงแหวกเอาสิล่ะ
อ่า อันแกเมื่อจะขั้นนะ
คุณเดรถแห่รถแห่หน้ากดคุณเดคันหนึ่ง
นั่นเรากำลังเฮ็ดรถแห่เรื่อยอยู่น่ะ
ว่า
เออรถทัวร์สิเฮ็ดรถแห่
โอ้
มึงสมัครบ่มึงสมัครเป็นแดนเซอร์บ่
โอ้ยสมัครเป็นนักร้องแล้วเนาะ
มึงเอารถแห่หน้ากด
อ๋อเฮียรถเฮียพร้อม จักไรครับป่านี่คืนนี้จักไร
สี่ไรกว่าครับ
สี่ไร ครับ ป่าเฮ็ดยังไงครับนี่ในเนี่ยรับงานแนวไหนแบบใด
นี่ขนส่ง นี่ แปรรูปเหล็ก เกี่ยวกับเหล็กทุกอย่าง แปรรูปเหล็กขึ้นรูปเหล็กโครงสร้างอาคาร
แปรรูปเหล็ก
งานทองานเหล็กงาน
อืม
โกดัง รื้อถอน
อืม
รื้อถอนสร้าง construction ทุกอย่าง
construction ทุกอย่าง อ๋อคันแม่ผมโทรมาผมก็สิบอกว่าแม่ผมติดเหล็กอยู่ครับผมติดเหล็กอยู่ <laughs>
เออมึงอย่าไปหอมเพื่อจะติดเหล็กเด้อ
ติดเหล็กก็ติดเด็ก <laughs> อ๋อแปรรูปทุกอย่าง เหล็กอย่างเดียวเลยบ่ปะ
ครับ
เราเฮาแปรรูปแล้วเฮาจะส่งใส่บัดนี้ส่ง
เฮาไปรับงานมาแปรรูปก็มีที่ ลูกค้าจ้างเฮาก็แปรรูปเหล็กก็หมายถึงว่า เหล็กรูปพรรณมาเป็นชิ้นเฮาก็มานี่แหละอันเนี้ยเป็นประกอบเนี่ยเขาเรียกเป็นแปรรูปเหล็ก
อืม
แปรรูปเหล็กเดิมให้เป็นรูปเหล็กอื่นเป็นโครงสร้างอาคาร
ครับ
ฐานเครื่องจักร
อืม
ว่าไป
เขาเป็น center รับ ผู้ใดอยากให้ เขาไปเอาเหล็กแท่งๆนี่ผมมา
บ่ครับเหล็กที่เป็นรูปพรรณแล้ว
ดูกันแล้ว
ที่เป็นท่อเป็นเส้นแล้วเป็นหยังแล้วแล้วมาตัดมาตกแต่งก็ขึ้นเนี่ยเขาเอิ้นแปรรูปเหล็ก เปลี่ยนสภาพรูปเหล็ก ให้เป็นโครงสร้างให้เป็นอย่างอื่น
คืออยากได้แบบใด
ครับ
เขาสิเฮ็ดให้ตามออเดอร์
ก็มี ออเดอร์แบบมา
ครับผมมีท่องมานี่ป้าแปรรูปได้บ่ครับ
เปลี่ยนไปไว้ร้านลงจำนำ
แม่ไปดูเลยลูกจำได้
มึงจะเอาบ่
โอ้ ผมมีท่องหลายนะจะมาแปรรูปเออ
เอาไป
ส่วนมาก ลูกค้าเขามา ใช้บริการนี่เป็นประเภทไหนครับเป็นรับเหมาเป็น
เป็นรับเหมาครับส่วนมากเป็นรับเหมา
อ๋อเป็นรับเหมาครับผม ก็ดีเลยครับ
จากโรงงานจาก
ครับ
นั่น
อืม
ส่วนมากก็เป็นโรงงานนั่น
ครับ
บ้านๆก็เป็นนิดๆน้อยๆงานต่อเติมงานอย่างไป
ครับ พอดีเลยครับผมก็มีหลอดไฟ LED B1 ด้วยกันครับ หลอดไฟ LED เนาะครับสว่างนานไม่กลัวดับ ก็เกี่ยวกับรับเหมาถ้าผู้ใดสนใจก็ผมมีหลอดไฟคือกันครับ แล้วก็มีชุดกีฬาที่สวยครับมาฝากพี่น้องครับ แล้วก็ยานัดหมอมีสปอนเซอร์ครับแล้วก็ติกน้ำมหัศจรรย์อีกลู
อย่างนั้นบ่มีเนาะ
ครับผม นี่ครับเอามาดมเลยครับสดชื่นครับ
เอามาแม่บ่มากินน้ำกันจ้ะ
มาเขามาเขาสิได้ถ่ายลงกล้องนี่น้ำกัน
มาเลยมากินน้ำกันครับพี่น้อง
เร็วเร็วเขากำลังถ่าย
มาเข้ามา
มาเร็วสิได้ไปออกโทรทัศน์น้ำเพิ่นนี่นะ
มาผู้ใดอยากออกข่าวมันบ่ตายดอกออกโทรทัศน์น่ะมันแห่งสิดีเออ
มาทำแม่
กินได้แต่น้ำ
ล้อเบียร์อยู่
เนี่ยมายืนข้างๆเรานี่เพิ่นกำลังถ่ายทำวิดีโออยู่
ยังมีล้อถ่ายรูป
ขอโทษแซ่บได้หา
เราตบตูด
ตบเอาเดี๋ยวกูสิตบหัวก่อนเอาบ่
ขอบคุณครับต้องพูดเพราะๆสิ
อ๋อ
อืม
มันเป็นภาษาพื้นบ้านเด้อล่ะ
ขอบคุณมาก
ก็จะคุยกันมาจังซี่โดนเลยเด้อ เอาอย่าลืมรากเหง้าเด้ดังปานใดรวยปานใดความดังความรวย
มาแม่นมแม่นม
กินหลายนะครับเด้อ
นั่นเด้อ จอบบ่จอบบ่มีคนก่อกวน มาตรฐานนี่เรามื้อนั้นที่ว่าเอื้อยให้ยืนโทรศัพท์ให้คุยกับเรานั่นแหละ
อ๋อ
แสนบาทนะครับกินจุบ่อะไรแหม
ว่า
นั่นแหละ
ซื้อดาบบ่
แม่น
ก็ฟาดกันอยู่นี่แหละเด็กๆนะ
จนเมื่อบ่ไหวจะได้หา
กันมาแต่เว้นเนี่ยกูจะได้ซอยจุแซ่บ
มือจุก็ได้
นี่ถ้าจะกินก้อยปลาขี้เดือดเดี๋ยวยี่สั่ง
ก้อย
ไปเอาแต่เช้าก็ได้
มีหมดแดงพอ
อ่า
ว่ามื้ออื่นมีเมนูอีกบ่
ครับนี่
อ่า
แต่ว่ามึงต้องไปใส่หม่องเอง
บ่ยากครับอาชีพเก่าครับ
เดี๋ยวกินก้อยประเดินแล้วจัดให้
ไปใส่เวียดนามไหลของกันไปถึงมุตตีเดี๋ยวน้ำเศร้าเนี่ยเวียดของกันจนปลดบ่ได้เนาะ บักอีดว่าซั่นดอกมึงไปเฮ็ดหยังจังซั่น
เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวฝากไว้นะครับฝากพี่ฝากน้องครับ ว่ารายการเดินสายแดกครับผม <laughs> ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับเมนูเด็ดเนาะก้อยบักหอยนะฮะแกงหน่อไม้ ส้มผัก ก็ซั่วปลาดุกครับ
ตำปลาหมึก
ก็ยำปลาหมึกเนาะปลาหมึกตัวผู้
ตำปลาหมึก
ครับ
ม่วงเอาบักม่วงได้บ่กินเดี๋ยว
บักม่วงครับ
ได้หอย
ยำหอยครับ
ครับ
ขอบคุณเจกินครับเจลุงรัตน์แล้วก็ปามนตรีนะครับ คลิปนี้เอาไว้สักหนึ่งครับพี่น้องโอกาสหน้า มีอย่างดีๆเด็ดๆนะครับ หรือว่ามื้ออื่นนี่ผมสิไปก้อยปลาซิวหรือก้อยปลาขี้เดือด เดี๋ยวจังสิส่งคลิปใหม่มาให้เบิ่งอีกครับ
จัดให้โดยแสงดาบบอก
มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับเจครับครับผมขอบคุณครับป๋าครับ
ครับ
ขอบคุณครับ